สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S วันกันดีเช่นเคยนะโดยในวันนี้ครับผมก็จะมาพูดถึงในเรื่องถังลับไม่จำเป็นแล้วจริงๆหรอ meta มันเปลี่ยนไปหรือเปล่าที่เขาดราม่ากันอะไรประมาณนี้เนาะผมก็จะมาพูดในรูปแบบความคิดเห็นเป็นกลางซึ่งมันมีในส่วนที่ถูกแล้วก็มีส่วนที่ไม่ถูกอยู่ด้วยเนาะดังนั้นก็อยากจะมาพูดอธิบายให้เข้าใจครับว่าทำไมเลเวลยิ่งสูงถังซานอาวุธลับยิ่งกากนะเท่าที่ผมไปไล่อ่านเม้นดูก็ไม่มีใครแสดงความคิดเห็นที่มันเป็นความจริงเลยนะครับผมอ่ะก็อาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างปะปนกันไปเดี๋ยววันนี้ครับผมผมจะเป็นกลางแล้วก็มาพูดให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจครับว่าจริงๆแล้ว meta มันเปลี่ยนไปหรือว่าถังซานอาวุธลับเนี่ยมันกากลงเพราะอะไรกันแน่เรามาดูกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยนะสะดวกเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมอย่าลืมไปใช้บริการกันทางร้านเติมเกม PowerPay มีหลากหลายเกมให้ได้เลือกนะครับอย่าลืมไปใช้บริการกันนะและสำหรับใครที่ใช้บริการกับร้านเติมเกม PowerPay แล้วในหน้าชำระสินค้าก็อย่าลืมกดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์เป็นช่อง Blacklist กันด้วยนะครับก็จะเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งอย่าลืมไปใช้ครับเติมถูกกว่าการเติมเองอย่างแน่นอนนะและร้านก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยอย่าลืมไปใช้บริการกันเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าประเด็นกันในวันนี้กันเลยดีกว่าครับว่าถังซานอาวุธลับทำไมถึงกากลงเราไม่ควรสุ่มจริงๆหรอสำหรับคนเล่นใหม่โดยผมเนี่ยจะเริ่มเข้าทีละประเด็นถังซานอาวุธลับครับมันก็ไม่เหมาะจริงๆนั่นแหละบางครั้งเนี่ยเราก็สุ่มมาเราได้ดาวตัวละครมาใช่ปะเราก็ต้องมาอัพตัวละครและอีกอย่างเนี่ยเราต้องมาอัพอาวุธลับนะครับผมอะไรประมาณนี้และเรื่องการสุ่มเนี่ยมันก็ใช้ตั๋วประมาณสองร้อยซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเราจะได้อาวุธลับชิ้นไหนซึ่งอาวุธลับชิ้นที่ดีที่สุดครับเลยก็โกงอย่างมากเลยมันคือมรสุมเข็มบุปผานะเท่าที่ผมดูเนี่ยขนนกยุงแทบจะไม่มีใครเอาไปเล่นกิจกรรมอะไรเลยแต่มรสุมเข็มบุปผาล่าสุดกิจอาอินเซิร์ฟผมเนี่ยก็ยังใช้เนาะเซิร์ฟพี่เจมเมอร์สตูดิโอก็ยังใช้ครับผมก็ไปถามใน live stream แล้วดังนั้นถังซานอาวุธลับนะครับผมมันยังเก่งอยู่เพียงแค่ว่ามันเก่งบางสถานการณ์ที่เราต้องการที่จะปิด damage ไวๆไม่ต้องการเก็บ stack อะไรประมาณนี้เนาะดังนั้นถังซานอาวุธลับมันไม่เก่งจริงหรอผมก็ต้องบอกว่ามันเก่งอยู่ครับแต่ว่ามันเก่งในบางสถานการณ์มันเก่งน้อยกว่าเมื่อก่อนครับผมและทีนี้นะครับผมหลายๆคนแม่งเถียงกันว่าเฮ้ย meta มันเปลี่ยนไปใหม่ meta ไม่ได้เปลี่ยนเลยครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผมถังซานอาวุธลับเข้ามามันเป็นแบบไหนก็อยู่เท่าเดิมแบบนั้นอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นเลเวลหกสิบอ่าเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบอะไรมันก็อยู่ประมาณนี้ใช่ปะล่ะเห็นปะทุกคนมีอาวุธลับหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นใส่ได้ประมาณนี้ครับคุณอยากเพิ่มพลังทำอะไรทำการตีบวกสิหรือไม่ก็ไปหาสุ่มอาวุธลับหรือหาเศษอาวุธลับเพื่ออัพอาวุธลับเพิ่มคุณก็จะได้พลังครับจริงๆเนี่ยเมื่อคุณสุ่มใน ไอ ดี ใหม่ๆเนี่ยอาวุธลับจะแบกคุณได้อย่างมากเลยนะบอกได้เลยว่าไม่ได้ meta ตกแต่ทำไมเวลาพอเราเลเวลสูงแล้วอาวุธลับถึงกากนะตรงนี้ผมคิดว่าหลายๆคนจริงๆแล้วควรน่าจะเข้าใจนะครับผมอ่ะเรามาเลเวลสูงๆแล้วเราปลดล็อกพาสซีฟแสนปีใช่ป่ะตัวละครก็ห้าแดงอะไรหมดแล้วก็จะได้แสนปีแต่ว่า แสนปีเนี่ยเราเริ่มจากเลเวลห้าสิบห้าเราถึงจะใส่วงแหวนได้วงแหวนวิญญาณซึ่งเลเวลห้าสิบห้าเนี่ยการตีบวกวงแหวนเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีอะไรเลยนะมันก็ลุ้นดวงอย่างมากครับสำหรับตัวนี้คุณลองสังเกตดูอย่างแรกเลยนะจากวงแหวนที่มันเป็นหมื่นปีมันก็มาเป็นแสนปีทำให้พลังมันเยอะครับผมตีบวกแบบไอตัวนั้นอาวุธลับมีไหมก็มีเหมือนกันนะและทีนี้ทุกการเคลื่อนเลเวลไม่ว่าจะเป็นสี่สิบอ่ะขึ้นมาห้าสิบก็ปลดหนึ่งวงแหวนใส่วงแหวนแสนปีเพิ่มได้อีกก็จะเป็นยังไงล่ะมันก็โหดขึ้นสิครับอ่ะและทีนี้วงแหวนที่หกก็ปลดมาอีกยิ่งวงเป็นวงแหวนที่เจ็ดเนี่ยทำไมถึงไม่ใช้อาวุธลับเลยก็คุณดูวงแหวนที่มันใส่ดิวงแหวนที่เจ็ดแม่งใส่ได้ตั้งห้าวงอ่ะและทีนี้เรามาเทียบกับทางด้านอาวุธลับกันมั่งตั้งแต่ที่มันเปิดตัวมามันมีอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะก็ไม่ได้มีนะครับผมไม่ได้แบบว่าเออเลเวลสี่สิบ ห้าสิบจะปลดอาวุธลับอีกช่องหนึ่งอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่ามันปลดอาวุธลับทุกๆสิบเลเวลอ่ะคุณลองคิดดูว่ามันจะพลังเยอะขนาดไหนมันเก่งอย่างแน่นอนครับอ่าอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะในอนาคตเนี่ยจะมีการอัปเดตเข้ามาครับเนื่องจากอาวุธลับเนี่ยมันตก meta และอาวุธลับเข้ามามันขายไม่ออกอยู่แล้วครับเขาก็ได้ทำการเพิ่มช่องอาวุธลับเนี่ยเป็นสี่ช่องและสี่ช่องนี้นะครับผมทำให้ meta อาวุธลับเนี่ยมันกลับมาในช่วงหนึ่งนะสำหรับเซิร์ฟจีนเพราะว่าผมติดตามข่าวเซิร์ฟจีนมาตลอดตลอดเนาะดังนั้นถังซานอาวุธลับครับมันเก่งบางสถานการณ์และอีกอย่างเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งเพียงแค่เลเวลเรายิ่งสูงเนี่ยตัวละครหลักปกติของเรามันจะยิ่งพลังเยอะนะครับผมต่างจากอาวุธลับที่มันไม่มีอะไรให้ทำเลยดังนั้นผมก็ต้องขอย้ำอีกรอบหนึ่งว่า meta ไม่ได้เปลี่ยนครับเพียงแค่ว่ามันใช้ในบางสถานการณ์น้อยลงครับผมอ่าไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องตัวละครอาวุธลับแล้วผมก็ขอพูดให้จบกันแล้วกันเนาะสำหรับทางด้านของอาวุธลับอาวุธลับครับผมขอบอกได้เลยว่าแนะนำกับผู้เล่นใหม่ไหมก็ยังแนะนำอยู่แต่ว่าใครเนี่ยที่ไม่มีงบประมาณในการสุ่มเนาะไม่ค่อยได้เติมผมก็ขอแนะนำว่าไม่ต้องสุ่มก็ได้ครับเนื่องจากอาวุธลับในตอนนี้มันมีประมาณสามชิ้นครับและชิ้นที่ใช้เล่นกิจกรรมได้ดีที่สุดนั่นก็คือมรสุมเข็มบุปผาซึ่งเจ้าตัวอาวุธลับนี้ถึงแม้จะการันตีเพียงแค่สองร้อยถูกกว่าอย่างอื่นนะผมก็ไม่แนะนำอยู่ดีครับเนื่องจากการันตีสองร้อยตรงนี้จะมีการสุ่มอาวุธประมาณสามชิ้นครับซึ่งคุณไม่รู้เลยว่าคุณจะได้มรสุมเข็มบุปผาตอนไหนไม่มีการันตีมรสุมเข็มบุปผานะดังนั้นการที่ผมแนะนำผู้เล่นใหม่ซึ่งในช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีกิจกรรมถังซานอาวุธลับใช่ไหมในตัวกิจกรรมตรงนั้นครับมันจะมีทางด้านของการขายอาวุธลับคุณเก็บเหรียญแล้วก็รอไปแลกครับไม่พอก็ทำการเติมเพิ่มนะครับผมมีแค่ทางเดียวตรงนั้นจริงๆขอแนะนำเลยทำไมดีกว่าการที่คุณเนี่ยมานั่งสุ่มอาวุธลับตรงนี้ครับผมการันตีทีละสองร้อย สองร้อยไม่รู้เลยว่ามรสุมเข็มบุปผาจะได้ตอนไหนคุณยอมทุ่มเติมนิดๆหน่อยๆนะครับผมเพื่อให้ได้อาวุธลับชิ้นนั้นมาแค่นี้มันก็จบแล้วครับคุณจะได้ไม่ต้องมาสุ่มอาวุธลับในตู้นี้เนาะและทีนี้ครับตู้ปลุกพลังปรารถนาคุณก็ยัดเป็นทางด้านของอาวุธลับไปเลยแล้วทีนี้เราก็จะมีการปลุกอัตราประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับได้อาวุธลับพอเราได้อาวุธลับแล้วทำยังไง เราก็ไปแปลงทางด้านเป็นแปลนครับผมแบบแปลนแบบแปลนก็ทำการ craft เป็นทางด้านพายุเข็มเราไม่จำเป็นต้องมาสุ่มตู้นี้เพื่ออัพดาวครับเราสุ่มเป็นทางด้านของถังซานอาวุธลับแล้วเราก็ craft เป็นแบบแปลนเพื่อเปลี่ยนเป็นการเพิ่มดาวของอาวุธลับอ่ะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูกันแล้วกันเนาะก็กดไปที่ตรงนี้ครับพอเราเข้ามาที่อาวุธลับเห็นไหมมันก็จะใช้ประมาณห้าสิบเศษห้าสิบเศษเนี่ยก็เท่ากับว่าเราออกตัวละครถังซานอาวุธลับมาหนึ่งตัวเราก็จะได้ทางด้านของการอัพดาวพายุเข็มดอกสาลีทันทีนะครับผมจะเป็นประมาณนี้แต่ว่าขึ้นไปเป็นดาวรุ้งเนี่ยมันใช้ทางด้านของสีมันเยอะเกินไปผมก็ไม่ทำแล้วเนาะดังนั้นผมสรุปได้เลยว่าสำหรับใครที่มองหาเจ้าทางด้านของอาวุธลับผมขอให้ทุกคนเนี่ยไปเล่นกิจกรรมถังซานสำนักถังแล้วก็เติมเล็กๆน้อยๆเพื่อเอาพายุเข็มให้ได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปลุ้นดวงเพื่อซุมถ้าเกิดว่าคุณไปลุ้นดวงตรงนั้นเนี่ยผมก็ต้องบอกได้เลยว่าหากคุณไม่ดวงดีจริงๆเนี่ยคุณอาจจะโดนแบบว่าแปดร้อยใบก็ไม่ออกก็ได้นะออกแต่สองอาวุธลับชิ้นนั้นนะมีแต่อาวุธลับกากเลยอ่าพายุเข็มคืออาวุธลับที่ดีที่สุดครับและทีนี้การปั้นอาวุธลับบางคนเฮ้ยได้อาวุธลับมาแล้วพอเทียบกับทีมเชียร์เลนเซียเนี่ยทำไมแบบอาวุธลับไม่เก่งเลยคุณปั้นผิดหรือเปล่านะก็ต้องบอกได้เลยว่าการอัพดาวแต่ละอย่างเนี่ยเราลงด่านอะไรเงี้ยเราก็มาอัพดาวนะซึ่งพลังโจมตีของถังซานเนี่ยมีผลต่อทีมด้วยยิ่งพลังโจมตีถังซานอาวุธลับคุณปั้นให้ได้สูงเท่าไหร่เนาะและทีนี้พอเราเข้าเกมให้ตัวละครอื่นมันยิงอาวุธลับอาวุธลับก็จะแรงขึ้นด้วยไม่ใช่แค่ว่าถังซานอาวุธลับเนี่ยมันแรงขึ้นแต่การปั้น เอ ที เค ให้ถังซานอาวุธลับตัวละครเพื่อนเนี่ยจะแรงขึ้นไปด้วยมันจะมีอัตราประมาณหนึ่งต่อหนึ่งไปสามารถอ่านได้แล้วก็ศึกษาทำความเข้าใจให้มากกว่านี้เนาะทางด้านของถังซานอาวุธลับเนี่ยเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่จริงๆแต่แต่สำหรับตอนนี้เนี่ยผมแนะนำแค่อย่างเดียวนั่นก็คือเวลากิจกรรมถังซานสำนักถังมานะก็จะประมาณเกือบเลเวลสี่สิบ บางคนเนี่ยก็สี่สิบ สี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะกิจกรรมมาแล้วคุณทำการซื้อเป็นทางด้านของพายุเข็มดอกสาลีขอย้ำอีกรอบหนึ่งและทีนี้ครับเรามาพูดทางด้านของตัวละครเชียร์เลนเซีย เอส พี กันบ้างเราพูดข้อเสียทางด้านของอ่าถังซานอาวุธลับไปแล้วใช่ไหม
我已率先摘取神奇的桂冠，
ว่าช่วงหลังๆเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยใช้อ่าและทีนี้หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยปั้นเชียร์เลนเซียดีถ้าเกิดว่าปั้นเชียร์เลนเซียเดี๋ยวพอแบบว่าเราเวลสูงๆเราก็จะได้ใช้ใช่ป่ะอ่าอันนี้ขอบอกได้เลยว่ามันเป็นกรณีเดียวที่กับถังซานอาวุธลับเลยนะในเซิร์ฟจีนตอนนี้ครับบอกได้เลยพูดตรงๆเลยนะถึงแม้เชียร์เลนเซียผมจะเป็นลูกรักผมก็ต้องบอกได้เลยว่าเชียร์เลนเซียครับตกกระป๋องตามที่ทุกคนได้ยินมาครับทางด้านของเซิร์ฟจีนเนี่ยมีปู่กระบี่นะและปู่กระบี่เนี่ยมันมาแทนที่เชียร์เลนเซียจัดตามที่พี่อ้นให้ข้อมูลมาเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของหกปี
光明已至此，不再堕落。
พี พี ก็ไม่ค่อยเก่งแล้วนะเนื่องจากโดนปีปิตงทางด้านของ เอส พี ปิด passive อะไรต่างๆเนาะแล้วก็ทางด้านของการตีกระดูกแน่นอนเลยว่าตัวละครใหม่ๆมันโกงกว่าตัวละครเก่าเสมอดังนั้นตัวละครที่มาทำให้เชียร์เลนเซียตกงานนั่นก็คือปู่กระบี่เป็นที่เรียบร้อยครับดังนั้นคุณจะว่าแค่ถังซานอาวุธลับในอนาคตไม่ได้ใช้เชียร์เลนเซียในอนาคตก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันครับเห็นไหมว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันก็มีการตก meta เสมอเนาะเวลาเขาเอาอะไรกลับมาขายอย่างเช่นทางด้านของกายแท้เชื่อว่ากายแท้เนี่ยจะกลับมาตีกระดูกได้อีกรอบครับผมเชื่อผมเหอะเอออย่างเช่นถังเฉินนะครับผมบอกได้เลยว่ากากกว่าเสือนะพูดตรงๆไม่อ้อมค้อมนะและทำไมถังเฉินเนี่ยถึงกลับมาตีกระดูกได้เหมือนเดิมก็เพราะว่าถังเฉินมีกายแท้ไง ตอนแรกเนี่ยไม่มีกายแท้แพ้เสือไปแล้วนะ แล้วเขาก็ทำการยัดกายแท้มาเลย กายแท้ก็ตีกระดูกแซงเสือได้นะครับผมแซงได้แค่บางตัวนะ คุณก็ลองคิดเอาว่าเสือ เอส พี เนี่ยมันยังไม่มีกายแท้เขาตีกระดูกชนะถังเฉิน ก็จะเห็นได้เลยว่าทางด้านของตัวละคร เอส พี นะครับผมมันก็ไม่ได้ต่างจากถังซานอาวุธลับ บางครั้งเนี่ยอ่ามันก็จะมีการตก meta ไปบ้างเนาะ แล้วเขาก็จะมีอะไรมาแก้ ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าถังซานอาวุธลับเนี่ยก็จะมีมาแก้เรื่อยๆ ทุกครั้งที่เขาได้มีการเอาของมาขายอย่างเช่น ที่จีนตอนนี้อย่างที่ทุกคนได้เห็นครับอาวุธลับปลดเป็นสี่ช่องใช่ไหมแล้วก็มีอาวุธลับช่องที่สี่ช่องใหม่เลยนะครับผมก็เป็นเรื่องดีครับทำให้ถังซานอาวุธลับเนี่ยมันเก่งขึ้นและถังซานอาวุธลับเนี่ยมันยังไม่ได้หยุดแค่นี้ครับแล้วมันก็ยังไปต่อได้ในเอ่อมรสุมเอ้ยไม่ดิไอตัวนั้นน่ะบัวพุทธพิโรธใช่ปะก็ยังไม่มาดังนั้นเนี่ยถังซานอาวุธลับเชื่อว่าบัวพุทธพิโรธก็จะกลับมาอีกรอบหนึ่งตัวละครอะไรแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีการตก meta สลับกันไปเนาะไม่ใช่แค่ถังซานอาวุธลับในอนาคตก็จะใช้น้อยลงหกปีกเราก็จะใช้น้อยลงครับแล้วก็จะใช้เป็นปู่กระบี่ถ้าเกิดว่าเราไปคาดหวังในอนาคตเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่อย่างเช่นเอ้ยเราไปคาดหวังว่าเฮ้ยเลเวลหกสิบ
我已率先摘取神奇的桂冠，你在下面。
เจ็ดสิบเดี๋ยวเราก็ได้เคลียร์เล่นเสียแล้วโอ้โหไอ้พวกโง่นะครับผมมัวแต่ปั้นทางด้านของอาวุธลับอะไรประมาณนี้หลายๆคนอาจจะคิดใช่ไหมในตอนนั้นคุณอาจจะเจอทางด้านของปู่กระบี่ก็ได้เออคนตอนนี้เขาปั้นอาวุธลับอ่ะเขาเก่งกว่าคุณเขาแซงคุณไปได้พอเขาเลเวลหกสิบ เจ็ดสิบเป็นช่วง meta ปู่กระบี่มาพอดีเขาไปปั้นปู่กระบี่ทั้งๆที่คุณเนี่ยยังได้เชียร์เล่นเสียอยู่ อะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะแต่ตัวละครที่ปั้นจริงๆผมขอแนะนำเป็นทางด้านของสายควบคุมครับคุณได้ใช้ยาวๆอย่างแน่นอนเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโพเอซีหรือว่าปีปิตงอันนี้ใช้ได้ดีครับผมดังนั้นก็ปั้นไปเหอะนะปั้นก่อนอาวุธลับก็ยิ่งดีครับผมสำหรับตัวนี้ส่วนตัว
信徒们的祈祷我都感受得到。
damage อ่ะมันมีการตก meta รัวๆนะครับผมทางด้านของ
我已率先摘取神奇的桂冠，奉命执行。
เชลเลนเซียอ่ะแล้วก็ถังเฉินเนี่ยก็จะมีการตก meta ในอนาคตได้เนาะ
属于我们的时代，必将风云激荡。
ดังนั้นมันก็ตกขึ้นตกขึ้นอยู่นี่แหละคุณลองคิดดูตัวละครใหม่ๆเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยน meta ไปเรื่อยเซนต้าหลิวมันเข้าเกมเนี่ยก็จะทำให้ตัวละคร เอส พี บางตัวที่เราใช้งานอยู่อาจจะตก meta อีกก็ได้นะครับผมเขาก็จะเป็นการเอา meta ใหม่ๆเข้ามาเพื่อขายของนั่นแหละจะเป็นประมาณนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจครับว่า meta เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ครับผมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมซึ่งถามว่าผมแนะนำให้สุ่มไหมอาวุธลับก็ไม่แนะนำให้สุ่มครับอยากให้ทุกคนเนี่ยไปเล่นกิจกรรมถังซานอาวุธลับนะแล้วก็ซื้อมาดีกว่าเราจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงกับสองร้อยตัวสองร้อยตัวแล้วซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเราเนี่ยจะได้มรสุมเข็มบุปผาตอนไหนดังนั้นก็ขอให้เล่นเกมอย่างมีความสุขครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมครับ
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes you're on my way fuck you bitch มาพีฟังกูไปสักทีไอ้สักกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง